ย้อนความกันนิดหนึ่ง
ค่ะ
เมื่อวาน 27 พฤษภา
ค่ะ
ผู้บริหารของโรงพยาบาลสนาม
มหาลัยธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ
ค่ะ
ซึ่งรับผิดชอบในการเปิดศูนย์รับวัคซีนที่ยิมเนเซียม 4 ก็คือโรงยิมภายในรั้ววิทยาเขตรังสิตของธรรมศาสตร์นี่แหละ
ใช่ค่ะธรรมศาสตร์รังสิตค่ะ
นะครับใหญ่มากเลยนะ
อืม
ใหญ่จริงใหญ่จริงใหญ่จริงสรุปก็คือโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเนี่ยก็รับผิดชอบช่วยเหลือสังคมสองส่วนด้วยกันส่วนที่หนึ่งก็คือ
ค่ะ
เปิดโรงพยาบาลสนามของธรรมศาสตร์
ค่ะ
ที่รังสิตนั่นแหละส่วนที่สองก็คือเปิดศูนย์ฉีดวัคซีนที่เรียกเป็นทางการว่าศูนย์รับวัคซีนธรรมศาสตร์โดยใช้อาคารยิมเนเซียม 4 รังสิตนั่นแหละ
ค่ะ
เป็นศูนย์รับก็คือศูนย์ฉีดโอ้โหนี่เขาจัดสถานที่ที่สวยงามมาก
จัดเต็มมากแล้วเป็นระเบียบเป็นระบบด้วย
ไปดูภา พสิครับโอ้โห
ใช่เขาวางระบบไปด้วยนะคะคุณดนัยคือเขาเตรียมความพร้อมมากเลยอ่ะเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวาย
สุดๆเลยนะสุดๆเลยนะ โอ้โห เดี๋ยวเราจะเอาภาพขึ้นจอนะครับ
นี่ศูนย์รับวัคซีนโควิด -19 ธรรมศาสตร์รังสิต
ไปดูข้างในเลยไปดูข้างในเลย
เริ่ม 7 มิถุนายนเห็นด้วยเขียนไว้นี่
นี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
เยอะมากอะใหญ่อะ
เขาใช้ยิมเนเซียม
ยิม 4
4ทำเป็น ศูนย์ฉีดวัคซีน
ใช่มันจะมีแต่ละ step แต่ละ step นะคะลงทะเบียนคัดกรองอะไรต่างๆนะคะก่อนไปที่เข็มฉีดยา
คือตอนนี้ก่อนที่จะมีการเบรกหมอพร้อมนะ
ค่ะ
ก่อนที่จะมีการเบรกหมอพร้อมนะ ศูนย์รับวัคซีนธรรมศาสตร์เนี่ยเขาก็ รับจองคิวฉีดไปแล้วประมาณสัก
50,000 กว่าคน
57,000
57,500
57,500 ประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
แต่ในทันทีที่นายกสั่งเบรก บางบทบาทของระบบหมอพร้อม
ไม่รับลงทะเบียนฉีดวัคซีน
ทางศูนย์ฉีดวัคซีนของธรรมศาสตร์เขาก็ต้องเบรกตามเด็ก
ปิดเลยก็บอกไม่รับลงทะเบียนเหมือนกันใช่ค่ะ
เขาก็เบรกตาม ทีนี้เอานะเอาแค่ 57,000 นะเอาแค่ 57,500 ปรากฏว่าจะฉีดวันที่ 7 อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
กระทั่งถึงวันนี้ ก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนว่าสรุปแล้วเนี่ยวันที่ 7 จะได้วัคซีนมาฉีดตามที่เขาจองตามที่รับจองหรือเปล่า
เขารับจองไว้ 57,500 โดส
ที่สำคัญนะวัคซีนสมมติว่าหามาให้ฉีดได้ยี่ห้ออะไร ไม่ว่าอะไรเนี่ยไม่มีคำตอบจากกระทรวงสาธารณสุขเลย
ค่ะ
ไม่มีคำตอบจากสบคเลย
ค่ะ
ผู้บริหารของโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ เขาก็บรรยายปัญหาบรรยายความรู้สึกมาหลายวันแล้วล่ะแต่เมื่อวาน
แต่เขาดีนะเขามีข้อเสนอแนะ
น่าสนใจเมื่อวานเนี่ย ทางธรรมศาสตร์เขาก็จับอารมณ์ของสังคมแล้ว ก็วัดอารมณ์ตัวเองด้วย
ใช่เริ่มมองออกว่าอะไรมันคือปัญหาและพยายามจะเสนอทางออกว่า ต้องแก้อะไรอย่างไรในสถานการณ์ณปัจจุบันถ้ามันยังมีความคลุมเครือประชาชนสับสนและประชาชนไม่เชื่อมั่นควรจะทำอะไร
ต่อไปนี้คือ 5 วิธีรับมือวัคซีนทิพย์ นำเสนอโดยโรงพยาบาลมหาลัยธรรมศาสตร์
เดี๋ยววัคซีนทิพย์เหรอ
พวกเราอยากจะเสนออย่างนี้ท่ามกลางปัญหาชุลมุนนะ
ค่ะ
พวกเราอยากจะเสนออย่างนี้สำหรับท่านที่รับผิดชอบอนาคตและชีวิตของพวกเรา 1
ข้อหนึ่ง พวกเราเชื่อว่าวันหนึ่งไม่นานไปจากนี้มากนักเราจะได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตโดยสยามไบโอไซเอนซ์ซึ่งรับมอบหมายให้ผลิตในลักษณะ OEM ให้กับบริษัทแม่ในอังกฤษและวัคซีนเหล่านี้จะถูกแบ่งส่งให้กับประเทศไทยตามสัญญาแน่นอน
สอง
ช่วยออกมาพูดและอธิบายกับประชาชนและขอโทษหากทำได้ก็คือวัคซีนแอสตราเซเนกาเหล่านี้จะมาไม่ทันวันที่ 7 มิถุนาตามที่รัฐบาลประกาศให้เป็นวันเริ่มต้นฉีดและมีคนมาจองคิวเอาไว้มากมายทั่วประเทศ แต่น่าจะมาถึงในกลางหรือปลายเดือนมิถุนายนบางส่วนและจะทยอยมาเรื่อยๆจนเพียงพอกับความต้องการในเวลาเดือน 2 เดือน 3 เดือนจากนี้ ก็คือบอกความจริงเถอะถ้ามันมาไม่ทันนะ
ขอโทษสักคำขอโทษสักคำ
ก็บอก ขอโทษคำเดียวแล้วบอกเลยเข้าใจได้
อ่ะสาม
ช่วยออกมารับประกันกับทุกคนที่ตั้งใจและจองแอสตราเซเนกาว่า ถ้าเขายังประสงค์เช่นนั้นเขาก็จะได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกา อย่าไปยัดเยียดวัคซีนที่เขาไม่อยากจะฉีดให้เขาฉีดทุกวันนี้คนอายุต่ำกว่า 60 ปีที่อยากจะฉีดซิโนแวคก็มีมากกว่าจำนวนล้านกว่าโดสที่มีอยู่ขณะนี้หลายเท่าอยู่แล้ว เก็บเอาไปฉีดให้คนที่อยากจะฉีดในขณะนี้ก็น่าจะยังไม่พออยู่แล้ว
อ่ะสี่
สัญญากับพวกเราได้สัญญากับพวกเขาได้ไหมว่า ถ้าได้รับวัคซีนมาถึงมือสาธารณสุขเมื่อไหร่ อีก4 หรือ 5 วันหลังจากนั้นคนที่จองคิววันถัดจากวันที่วัคซีนมาถึงจะได้รับวัคซีนแน่นอนเช่นถ้าวัคซีนมาถึงวันที่ 15 มิถุนาคนที่จองคิววันที่ 20 มิถุนาก็จะได้เริ่มฉีดตามที่จองคิวไว้แน่นอนและวันถัดไปก็เป็นไปตามคิวที่ได้ลงนัดไว้ก็ตามคิวแหละจองไว้ก็ได้
เอาละครับเอาละครับประมาณนี้ก็แล้วกันประเดี๋ยวเราจะเอาทั้งหมดนี้ ขึ้น Facebook เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand
แต่อยากให้ไปอ่านข้อ 5 นะไปอ่านกันเองเลยเป็นข้อเสนอที่ดีมาก